งานจักสานไม้ไผ่เกิดขึ้นโดยการนำไม้ไผ่มาจัก ผ่า ฉีก ให้เป็นเส้นบางๆ แล้วนำมาขัด สาน สอด ไขว้ ขึ้นโครงเป็นรูปทรงต่างๆ เพื่อทำเป็นภาชนะ เครื่องมือเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน จัดเป็นงานศิลปหัตถกรรมพื้นบ้านที่มีความผูกพัน และอยู่คู่กับวิถีชีวิตของคนไทยมาอย่างยาวนาน แสดงได้ถึงวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีสืบทอดกันมาแต่โบราณ ซึ่งมีอยู่ทุกภูมิภาคของประเทศไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ โรงเรียนหนองทะเลวิทยา จังหวัดกระบี่ ได้เห็นถึงความสำคัญในการนำงานจักสานไม้ไผ่ มาพัฒนาต่อยอดสู่กระบวนการจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษา เพื่อสร้างเสริมสร้างอาชีพให้แก่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ด้วยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning การจัดการเรียนการสอนแบบโครงงาน นวัตกรรมเพื่อชุมชนชั้นสูง Advanced Community Innovation Project บูรณาการแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นกับหลักสูตรสถานศึกษา โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อจัดการเรียนรู้บูรณาการงานจักสานไม้ไผ่ โดยใช้รูปแบบการสอน Five Step สอง เพื่อฝึกทักษะงานจักสานไม้ไผ่ให้แก่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก นำไปสู่การสร้างงานสร้างอาชีพในลำดับต่อไป สาม เพื่อสืบสานงานจักสานไม้ไผ่ซึ่งเป็นศิลปะหัตถกรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงอยู่ต่อไป การจัดการเรียนการสอนบูรณาการงานจักสานไม้ไผ่ โดยใช้วิธีการสอน Five Step มีรูปแบบดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง การตั้งคำถาม ขั้นตอนนี้เป็นการทบทวนความรู้เดิมเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของงานจักสานไม้ไผ่ ความสำคัญของงานจักสานไม้ไผ่ที่มีต่อชีวิตประจำวันของคนไทย และกระบวนการขั้นตอนลวดลายที่นิยมนำมาใช้ในงานจักสานไม้ไผ่ ขั้นที่สอง การแสวงหาความรู้สารสนเทศ ในขั้นนี้ให้นักเรียนได้ช่วยกันค้นหาแหล่งเรียนรู้การจักสานไม้ไผ่ในจังหวัดกระบี่ ว่ามีที่ใดบ้าง และแหล่งเรียนรู้ใดที่อยู่ใกล้กับโรงเรียนหนองทะเลวิทยามากที่สุด คำตอบที่ได้รับคือ แหล่งเรียนรู้จักสานไม้ไผ่ชุมชนวังน้ำเขียว ขั้นที่สาม การสร้างองค์ความรู้ ขั้นตอนนี้ได้เชิญ คุณยายสลิมอทองคำ ซึ่งเป็นปราชญ์ชาวบ้านในชุมชนวังน้ำเขียว มาถ่ายทอดประสบการณ์ และองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับงานจักสานไม้ไผ่ ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมากว่า ยี่สิบ ปี ซึ่งการนำวิทยากรท้องถิ่นมาถ่ายทอดประสบการณ์ในครั้งนี้ สามารถช่วยกระตุ้นให้นักเรียนเกิดความสนใจในงานจักสานไม้ไผ่ จนก่อเป็นความสงสัยใคร่รู้ และตามมาซึ่งข้อซักถามต่างๆ เพื่อให้ได้คำตอบที่ตนเองต้องการ อีกทั้งยังสร้างแรงจูงใจให้นักเรียนเกิดความกระตือรือร้นในการฝึกทักษะงานจักสานไม้ไผ่มากยิ่งขึ้น กิจกรรมต่อไปได้เชิญวิทยากรช่วยฝึกทักษะงานจักสานไม้ไผ่ขั้นพื้นฐานให้แก่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก เพื่อนำไปใช้พัฒนาต่อยอดสร้างงานสร้างอาชีพให้กับตนเอง โดยให้นักเรียนได้ฝึกจักสานลายฉลอม ซึ่งเป็นลายที่ได้รับความนิยม และมีชื่อเสียงดังไกลไปทั่วโลก จากการนำฉลอมมาเป็นสัญลักษณ์ในการประชุมเอเปคครั้งที่ ยี่สิบเก้า ซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเมื่อปีที่ผ่านมาการสานฉลอมนั้นเริ่มต้นจากการสานฐานก้นฉลอมก่อน แล้วจึงสานขึ้นรูปตัวฉลอม และสานขัดสลับกันไปจนได้ความสูงที่ต้องการ จากนั้นจึงนำฉลอมที่สานเสร็จแล้วมาติดขอบด้านบน ใส่หูหิ้ว เพื่อประยุกต์ทำเป็นตะกร้าลายฉลอม ขั้นที่สี่ การเรียนรู้เพื่อสื่อสาร ในขั้นตอนนี้ได้ให้นักเรียนแบ่งกลุ่มช่วยกันออกแบบชิ้นงาน เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ งานจักสานไม้ไผ่รูปแบบใหม่ภายใต้เงื่อนไขชิ้นงานประยุกต์จากลายฉลอม โดยให้นักเรียนแต่ละกลุ่มช่วยกันออกแบบตกแต่งชิ้นงานในกระดาษขาวเทา พร้อมระบุชื่อชิ้นงาน การใช้ประโยชน์ และการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ ขั้นที่ห้า การตอบแทนสังคมและนำความรู้ไปใช้ ขั้นตอนนี้นักเรียนได้ช่วยกันสร้างชิ้นงานตามรูปแบบที่แต่ละกลุ่มได้ออกแบบไว้จนสำเร็จ ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ได้จากลายฉลอมมีดังนี้ หนึ่ง ฉลอมกระปุก สอง กระเป๋าใส่แก้วเยติ สาม ตะกร้าใส่ผลไม้ สี่ ฉลอมแบบมีฝาครอบ และ ห้า ฉลอมจุก จากนั้นนักเรียนแต่ละกลุ่มนำเสนอผลิตภัณฑ์ของตนเอง โดยมีสมาชิกในห้องเรียน และครูผู้สอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ เป็นผู้ประเมินชิ้นงานของแต่ละกลุ่ม การประเมินชิ้นงานในครั้งนี้ช่วยให้นักเรียนได้รู้จุดเด่น และจุดที่ควรปรับปรุงพัฒนา เพื่อนำไปต่อยอดสร้างงานสร้างอาชีพ และสร้างรายได้ให้กับตนเองในลำดับต่อไปผลที่ได้จากการจัดการเรียนรู้บูรณาการงานจักสานไม้ไผ่มีดังนี้ หนึ่ง นักเรียนได้เรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นจากการจักสานไม้ไผ่ และได้ฝึกทักษะงานจักสานไม้ไผ่จากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญโดยตรง จนสามารถสร้างชิ้นงานจักสานลายฉลอม เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น ฉลอมกระปุก ตะกร้าใส่ผลไม้ กระเป๋าใส่แก้วเยติ สอง คุณครูได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning บูรณาการแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นกับหลักสูตรสถานศึกษา โดยใช้รูปแบบการสอน Five Steps และผลงานแห่งความภาคภูมิใจจากการจัดการเรียนรู้บูรณาการแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น คือการที่โรงเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันจักสานไม้ไผ่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึ สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคใต้ ณ จังหวัดสตูล เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา